EP นะคะ EP ที่ 15 ตรงคำศัพท์แต่ว่าเสียงไมค์มันไม่เข้านะคะเดี๋ยวพูดซ้ำให้อีกรอบหนึ่ง EP ที่ 15 นะคะ หน้าที่ 15 คำศัพท์แรกนะคะ ตุ้ยปี่ตุ้ยปี่เป็นต้งสือเป็น verb แปลว่าเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบ B boy ตูลี่ตูลี่เป็นได้ทั้งต้งสือแล้วก็形容词เป็น verb ก็ได้ เป็น adjective ก็ได้ แปลว่าเป็นอิสระนะคะ พึ่งพาอาศัยตนเองได้ C cat โต้ฝูโต้ฝูเป็น名词แปลว่าเต้าหู้ D dog ต้งต้งเป็นต้งสือนะคะ เป็น verb แปลว่าแช่ แช่แข็ง ส่วนข้อ E ตู้กัวตู้กัวเป็นต้งสือแปลว่าผ่าน ผ่านตรงนี้คือหมายถึงผ่านช่วงเวลาผ่านถัดไปบรรทัดที่ 2 ข้อ F นะคะ F ตุ้ยขว้านตุ้ยขว้านตุ้ยขว้านเป็นต้งสือแปลว่าแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนในที่นี้คือแลกเงินตุ้ยขว้านข้อ G นะคะ G 独特独特เป็น形容词独特แปลว่ามีเอกลักษณ์เป็นพิเศษ ส่วนข้อ H นะคะ อ่านว่าต้งต้องเป็น名词เป็นคำนาม แปลว่ารู หรือแปลว่า ช่อง จริงๆ มันแปลว่าถ้ำก็ได้นะคะถ้ำอันนี้เพิ่มข้างในถ้ำถ้ำส่วนข้อ I นะคะตุ้ยโฉตุ้ยโฉเป็น名词คู่แข่งคู่ต่อสู้ ส่วนคำสุดท้าย J นะคะตุยนะคะตุยตุยตุยเป็นต้งสือก็ได้ เป็นหมิงสือก็ได้ ถ้าเป็นต้งสือเป็น verb เนี่ยจะแปลว่ากองกองรวมกัน แต่ถ้าเป็นคำนามก็แปลว่ากองนะกองที่ใช้เป็นคำนาม มาที่ข้อที่1นะคะ ข้อที่1อ่านอีกรอบหนึ่งที่ E 病人终于จุดๆ了危险期，他的家人都松了口气นะคะ终于终于แปลว่าในที่สุดนะ终于นะคะในที่สุดจุดๆ了หน้า了เป็น verb นะคะหน้า了เป็น verb ส่วนคำว่า危险期นะคะ危险คือช่วงอันตรายชีนะคะชีคือเป็นช่วงเวลา危险ว่าอันตรายช่วงอันตราย ช่วงวิกฤต ช่วงวิกฤตนะคะ ในที่สุดคนผู้ป่วยหรือว่าคนไข้เนี่ยในช่วงวิกฤตเจียเหรินนะคะครอบครัว松口松了口气นะคะ口气ก็คือแปลว่าหลวมทรงก็คือผ่อนคลายนะคะผ่อนคลายทรง ผ่อนคลายลงนะโขชี่ โขชี่ โขชี่โขชี่ ท่าทีน้ำเสียง ท่าทีก็ได้โข ชี่ ท่าที น้ำเสียง คือมีท่าทีและน้ำท่าทีหรือน้ำเสียงที่มันผ่อนคลายลงนะคะ เอา verb มาใส่นะคะหา verb มาใส่ ผ่านช่วงวิกฤตใช่ไหมตอบข้อ E เนี่ยผ่าน นะคะ ช่วงเวลาวิกฤต E คือตู้กัว ตู้ กัว ตู้กัว ถัดไป第二题第二题นะคะ经过จุดจุด还是全自动洗衣机省时省力更方便ผ่านการจุดจุดนะคะผ่านการจุด 是全自己 อัตโนมัติ แปลว่าอัตโนมัติ 自动自ก็มาจากชื่อจีน自动 มันเคลื่อนไหวด้วยตนเองนะคะคืออัตโนมัติ ต้อง อัตโนมัติ อัตโนมัตินะเครื่องซักผ้าอัตโนมัติ省时省力นะ省省คือประหยัด省时时คือเวลาประหยัดเวลา省时ประหยัดเวลา แล้วก็อะไรอีก省力ประหยัด แรง省力省时省力ประหยัดเวลาประหยัดแรงแล้ว 方便更方便สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ方便สะดวก ผ่านจุดๆแล้วนะคะ เครื่องซักผ้าอัตโนมัติก็ยัง ประหยัดเวลาประหยัดแรงแล้วก็สะดวกกว่า ผ่านการอะไรดีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ผ่านการ ข้อ A นะคะเปรียบเทียบ ตุ้ยปี ตุ้ยปี ผ่านการเปรียบเทียบแล้ว เครื่องซักผ้าอัตโนมัติก็ยังหายชื่อนะก็ยังประหยัดเวลาประหยัดแรงแล้วก็สะดวกกว่านะคะ ถัดไปที่สาม他穿得太少了，在寒风中จุดๆ的脸色发青 เขาสวมน้อยเกินไป หานเฟิงหานเฟิงก็คือ ลมหนาวนะคะ ลมหนาว หานเฟิง ลม หนาว ลมหนาวเป็นไงเอ่ย ทีนี้ตรงนี้มันมีโครงสร้างตัวเตอะนะคะตรงนี้ข้างหน้าก็เป็น verb นะข้างหลังเป็นคำขยาย 的脸色发青นะคะ 脸色脸ก็คือหน้า เหรียญนะเหรียญคือหน้า 色คือสีนะคะ 脸色发青 เอ๊ะอันนี้ผิดหรือเปล่า มันน่าจะเป็นป่ายนะไม่ใช่ชิง เพราะว่าสำนวนมันเป็นป่ายนะคะเพราะนี้มันเป็นสี่พยางค์ แก้ให้เราชิ้นหนึ่งคำสุดท้ายตรงนี้ มันต้องเป็นคำว่าป่ายที่แปลว่าสีขาว เพราะว่ามันเป็นคำติดกันนะคะเหลียนเซอร์ ฟา ป่าย เหลียนเซอร์ ฟา ป่าย เหลียนเซอร์ฟาป่ายคือหมายถึงสีหน้าหน้านะสีหน้าเป็นไงฟาป่ายป่ายคือขาวก็คือหน้าซีดนะคะหน้าซีด หน้าซีด เหลียนเซอร์ฟาป่าย น่าจะแบบหนาวใช่ไหมหนาวเย็นจนหน้าซีดนะคะตอบอะไรดีที่เกี่ยวกับความหนาว ตอบข้อ D dog ต้งนะคะถูกแช่แข็งแข็งจนหน้าซีดแล้ว ต้ง 冻ที่แปลว่าแข็งนะคะแช่แข็งเป็นหมูต้มถัดไป老奶奶的牙都掉光了就爱吃软软的จุดจุดฟันนะคะหยาหยาคือฟันฟันของคุณยายเป็นยังไงเอ่ยคือมันหลุดร่วงหมดแล้วนะเตี้ยวกวางเหรอร่วงหมดแล้วจิ้วอ้ายชื่อร้วนร่วนร้วนร่วนคือนิ่มๆนะคะอะไรนิ่มๆคำว่า软เตอะนะคะเป็นคำนามคำนามตอบข้อ4第四题ตอบ C cat 豆腐豆腐ชอบกินเต้าหู้นิ่มๆ下一个第五题着急我相信你能จุดจุด做出这道题目这道题目别着急ไม่ต้องร้อนใจไป我相เชื่อ我相信你ฉันเชื่อว่าคุณ相信เชื่อเชื่อคุณสามารถจุดจุดจุด做出这道题目题目นะคะ题目หัวข้อนี้ได้题目ฉันเชื่อว่าคุณสามารถจุดจุดจุดทำหัวข้อนี้ได้ลองดูสิว่าเหลืออะไรให้ตอบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจั่วนะคะมี verb แล้วเป็นขยาย verb ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตอบข้อ B boy นะคะทำได้ด้วยตนเองตูลี่นะฉันเชื่อว่าคุณสามารถทำหัวข้อนี้ได้ด้วยตนเองตูลี่ตูลี่ตูลี่ที่อู B boy ถัดไป第六题。
ข้อ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นหมื่น一万นะ一万块人民币能จุดจุด多少美元美元ก็คือดอลลาร์ใช่ไหมดอลลาร์美元นะคะดอลลาร์ สกุลดอล 美元10,000人民币นะคะ10,000人民币หรือ10,000หยวนสามารถจุดจุดจุด ดอลลาร์ได้เท่าไหร่ ที่หายไปคือ verb แลกเงินถูกไหมมีอยู่คำหนึ่งเมื่อกี้ที่แปลว่าแลกเงินแลกเปลี่ยนเงิน 兑换นะข้อ F นะคะ 兑换兑换 ถัด ไป 这家店点心的味道非常จุดจุดรสชาติ味道เคยเจอไปแล้วนะ味道 รสชาติ ของว่างร้านนี้ จุดจุดมาก คำขยายรสชาติเป็นยังไงมาก เหลือคำว่า ข้อ G นะคะตู่เทอ ที่มีเอกลักษณ์มากตู่เทอ รสชาติของหวานร้านนี้พิเศษมาก มีเอกลักษณ์มากตู่เทอ ที่ C นะคะตู่เทอ你把จุดจุดจุด在桌上的เดี๋ยวนะ你把จุดจุดจุด在桌上的这些书收拾一下吧太乱了คุณนำนะคะนำ ตรงนี้เป็นออกไป หนังสือเหล่านี้ที่ อันนี้เป็นนามเหรอแต่ก้อนตรงนี้ก้อนตรงนี้ คุณนำหนังสือที่จุดๆอยู่บนโต๊ะ โชชื่อโชชื่อคือจัดนะคะจัดวาง หรือว่าเก็บก็ได้ใช้ของเก็บโช ชื่อ จัดเก็บ แต่เก็บสักหน่อย太乱了มันรกเกินไปแล้ว ดูซิเหลือว่าอะไร เหลือคำว่า ตุยนะคะ ตุยกอง หนังสือกองอยู่บนโต๊ะ หนังสือ คุณนำหนังสือเหล่านั้นที่กองอยู่บนโต๊ะ จัดเก็บสักหน่อย รกเกินไปแล้วตออุยตุยตุย ข้อ8ตุย เซอร์ตี้จิ๋วข้อที่9นะคะ เมาเมาแมว เมาใจจุดจุดโขตุนเจาะ 耐心的等待那只老鼠的出现แมวนะคะ แมว จุดจุดจุดโข โข ปากทางอะไรสักอย่างนึงโข ตุน ตุนก็คือ แบบนั่งยองอ่ะ นั่งรอนะ นั่งยอง ตุน นั่งยอง ตุน นั่งยอง 内心的等待 รออย่างอดทน 内心内心 อดทน 等待那只老鼠的出现出现คือปรากฏขึ้นมา ปรากฏตัว出现เขานั่งรออยู่ที่ไหน หน้าช่องใช่ไหมหรือหน้ารูนะคะเนี่ย H ตรงตรง หน้าช่อง หน้ารู ตรง แมวนั่งยองๆอยู่หน้าช่องหรือว่าหน้ารู รอนะคะ รอการปรากฏตัวของหนูตัวนั้นอย่างอดทน ข้อที่10นะ 第十这能力นะคะ它可不是你的เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ไม่ใช่เจอนะคะ เราชื่ออ่านผิด มองผิดตรงนี้เป็นรุ่นนะคะ รุ่น ข้อที่10นะ รุ่น รุ่นตรงนี้จะแปลว่าตามนะคะตามจุดๆจริงๆแล้วมันมีหลายความหมายมากๆแต่ตรงนี้ใช้เป็นคำบุพบทนะถ้าเป็นคำบุพบทมันจะแปลว่าตาม แต่ถ้าเป็น verb เนี่ยมันจะแปลว่าพิจารณาประเมินอะไรพวกนี้นะคะแต่ตรงนี้เป็นคำบุพบทแปลว่าตามตาม หนึ่งลี่ตามความสามารถ ตามความ 他不是นะคะ你的จุดๆหลังเตอเป็นนาม มันเหลือ โจนะคะคู่ต่อสู้ด้วย对手对手นะคะ เขาไม่ใช่คู่แข่งหรือเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคุณ ตามความสามารถเนี่ยเขาไม่ใช่คู่แข่ง ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคุณ โอเคอันนี้รุ่นนะคะรุ่นใช้เป็นคำบุพบทนะตาม รุ่นหนึ่งลี่ตามความสามารถ นี้ เท่าไหร่15นะชื่ออู สำหรับใครที่อยากได้ชีตนะคะมีกดลิงก์ด้านล่างเป็นไฟล์ PDF นะเป็นไฟล์แบบฝึกหัดแบบนี้นะคะเผื่อจะทำตามกันไปหรือว่าจะทำล่วงหน้าก็ได้ นี้นะคะ ส่วน EP อื่นๆหน้าอื่นๆที่ผ่านไปแล้วใครยังไม่ได้ดูจะย้อนดูก็ได้นะคะกดย้อนดูใน playlist ก็ได้ ตามหน้าเลย EP 1 ก็คือหน้าที่1นะคะ EP 2 หน้าที่2อันนี้ไล่มาถึงหน้าที่15ก็คือหน้าที่15 EP ที่15โอเควันนี้ไว้เท่านี้นะคะ下课了再见。